สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ <coughs> วิธีทำภารกิจ ในเกม ศูนย์หนึ่ง free ครับ เพื่อจะเอา Gcash มาแลก บัตรเติมเงินครับ นี่ของผมมันมีสามร้อยสามสิบแปดนี่แลกของรางวัลมัน ของผมใช้ Happy ครับ ดีแท็ก ครับ นี่ครับ บัตร ดีแท็ก มันต้องได้หกร้อย Gcash แต่ตอนนี้ของผม มีแค่ สามร้อยสามสิบแปด Gcash แล้วเราจะมาดูวิธีว่าจะทำภารกิจยังไงเพื่อจะได้ Gcash มา พอให้เราไปที่ Gcash Free แล้วก็กดภารกิจต้องลองครับ กดที่ภารกิจต้องลองครับ อ่า ออกมาแล้ว รอแป๊บนึงครับ อืม มันนานจังเนี่ย ลองกลับแล้วกดใหม่ นี่ครับ กดไปเลยครับ ภารกิจต้องลอง นี่ครับ มันจะออกมา เราก็ดูว่านี่โปรแกรมนี่ว่าสมมติว่าอันนี้ครับ นี่ครับ ไอ วาย ไอ วาย มันมี บวก บวก นี่บวกสิบห้าครับ มีบวกสิบห้าแล้วก็กดไป แสดงว่าเราทำการดาวน์โหลดแล้วก็เปิดมันเล่นสักพักเราจะได้สิบห้า Gcash แล้วก็ทำการดาวน์โหลดกดเนี่ยมันจะเด้งเราไปที่ Play Store เองครับ กดที่เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตครับ เนี่ยครับ เราก็ทำการติดตั้ง แล้วก็ยอมรับ แล้วก็รอให้มันเต็มเราก็เปิดเลนมาสักสักพัก แล้วก็ปิด แล้วก็เข้าไปที่เอ่อ เข้าไปที่เกมศูนย์หนึ่งฟรีครับมันจะส่ง Gcash ให้เราครับเมื่อกี้ของผมมีสามร้อยสามสิบแปดครับ อันนี้ก็ สิบห้าแอปนี้ที่ถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เปิดเล่นสักพักมันจะได้สิบห้า Gcash เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ผม เกือบจะเสร็จแล้วแล้วผมก็ทำการเปิด รอแป๊บนึงมันกำลังติดตั้ง นี่ครับเปิดเลยครับ เปิดมันเล่นสักพักเล่นอะไรก็ได้ ไม่ต้องเล่นก็ได้แบบว่า นี่ครับมันมีเยอะแยะเลยโปรแกรมมันก็ดีเหมือนกันครับ ไฟฉายเสียงอะไรปรับเสียง เชื่อมต่อ Wi-Fi จี พี เอส ใหญ่ข้อมูล เร่งความเร็วครับเราก็ ทำการกดไปครับ จะเล่นอะไรก็เล่น นี่ครับแอปมันมีเยอะ เยอะเหมือนกันครับ ก็เปิดเลนอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้อง เปิดมันเลนเงี้ยครับ แล้วก็ทำการออก ออก ก็ทำการออกแล้วก็เข้าไปที่เกมศูนย์หนึ่งครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาว่าจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อจะได้ Gcash มา แล้วก็เข้าไปที่เกมศูนย์หนึ่งครับ นี่ครับ เกมศูนย์หนึ่งฟรีครับ รอสักครู่ครับ มันกำลังประมวลผลครับ นี่ครับพอเปิดมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูว่ามันเพิ่มให้หรือเปล่าแล้วก็กดที่ นี่ครับสัญลักษณ์สามขีดที่อยู่ นี่ครับกดอันนี้เข้าไปครับ เราก็กดกดเข้าไปครับ เอามันยังไม่เพิ่มให้ครับ ถ้าอันนี้มันจะแบบว่ามันมีซอง ถ้าเรา ผมรับรองเลยครับว่านี่ดาวน์โหลดมาแล้วต้องได้ครับแต่ บางที เราทำการเปิดปุ๊บแล้วก็สักพักแล้วก็เปิดมามันจะส่ง Gcash ให้เราแต่บางแอป เปิดแล้วก็ต้อง เปิดเลนแล้วก็ต้องเข้ามาแล้วทำให้เห็นอย่างนี้ รอประมาณสักพักครับประมาณสักห้านาทีหรือว่าหกนาทีเจ็ดนาที แล้วก็มันก็จะส่ง Gcash เข้ามาให้ผมมา น่าของผมน่าจะขึ้นเมื่อกี้สิบห้าน่าจะขึ้นเป็น เอ่อสามร้อย อะไรนะ สิบห้าสามร้อย เท่าไหร่ <laughs> งงไปเหมือนกัน <laughs> แค่นี้ครับ ผมรับรองเลยว่ามันใช้ได้ครับ มันยังไงก็ต้องได้ มันไม่เหมือนโปรแกรมอื่นๆผมเคยใช้มาแล้วโปรแกรมอื่นๆนะใช้ไม่ได้ครับ แล้วจะสะสมคะแนนสะสมตังค์เพื่อเติมเงินเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะช้าครับไอ้นี่มันเร็วกว่าผมเคยได้ บัตรเติมเงินมาสัก ห้าหกใบนะ บัตรดีแท็ก ก็ต้องรอครับ แล้วเรา ระหว่างที่มันกำลังจะประมวลผลเพื่อจะส่ง Gcash มาให้เราเราก็ทำการ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเพื่อจะรับ Gcash เพิ่มครับ เมื่อไรเมื่อไรที่ภารกิจเราจะยังมีครับนี่ของผมยังมีเยอะ แต่นี่ไอ้ที่เยอะๆนี่ สองพัน กว่า Gcash มันต้อง ติดบัตรอะไรลงสมัครอะไรไม่รู้ครับ ก็แค่นี้ครับลองทำกันดูครับ รับรองครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณครับ